สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง My Noob No 1ครับ My Noob ก็ได้ วันนี้ครับ ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft 1.14 ภาคไทยนั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับ ไปดูกันว่าผมจะเอาชีวิตรอดหรือไม่ ไปดูกัน มาครับ เริ่มกับการตัดไม้เลยครับ ผมก็จะไปตัดไม้เอง โอ้โห ก็จะไปตัดไม้นะครับ ได้บล็อกหนึ่ง กำลังตัด มาครับ ผมก็เอาต่อครับ จะเล่น Minecraft นี่ก็คือ EP 1 นะครับ เดี๋ยวจะต่อมี EP 2 EP 3 มาอยู่ครับ รอ มาครับ ต้องตัดไม้นะครับ ก็จะมาตัดไม้ ตัดยากมาก ไม่มีอุปกรณ์ใช้ ที่ผมแต่งตัวเป็นทีวีแมนครับ กฎของทีวีแมนของผมห้ามลงน้ำนะครับ แต่ไอคนคนนี้สามารถลงน้ำทำอะไรได้ทุกอย่างเพื่อนผม แต่ผมไม่สามารถลงน้ำได้ครับ ไม่ลงน้ำ ลงน้ำไม่ได้ครับ รอบแล้วนี้ผมจะลงน้ำไม่ได้นะครับ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมปีนน้ำ ไม่เป็นไร ปีนน้ำมาสัก เกือบเหยียบแล้ว วางกล่องครับหน่อย วางกล่องครับ วางกล่องครับ มา เดี๋ยว วางกล่องครับ นี่แหละ มาครับ ผมก็จะคราฟของนะครับ ก็จะคราฟขวาน เพื่อจะไปตัดไม้เองนะครับ ผมจะมีกฎแต่ละครั้งด้วยนะครับ มาครับ วันนี้ผมปรับเซิร์ฟแบบ ผมรู้สึกว่าไม่เห็นพวกมอนสเตอร์เลยนะครับ ดูดิ ถ้าไม่เห็นมอนสเตอร์เลย ผมปรับเซิร์ฟแบบไม่มีซอมบี้นะครับ จะได้เอาชีวิตรอดแบบสบาย นี่คือ EP 1 ของเริ่มต้นแรกๆ ก็จะเป็นแบบเพื่อไม่มีซอมบี้ก่อนนะครับ ถ้ามีของฟื้นเมื่อไหร่ก็ปรับแบบมีซอมบี้ตอนนั้น โหดเกินนะครับ ตัดไม้ 2 นาทีแล้วในการอัดคลิป เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้เรื่อยๆ เอามาสร้างบ้าน นี่ครับ ผมจะสร้างบ้านแถวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูพื้นที่นี่ครับ นี่ครับ นี่ เห็นผมกระโดดไหมครับ ผมจะสร้างบ้านตรงนี้ เข้าใจไหมเพื่อน ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย หลัง ตรงนี้ ตรงนี้ หลัง <laughs> ตรงนี้ สร้างบ้านตรงนี้แหละ เราก็ต้อง เอ้ย เจอดอกไม้ ขุด มันอาจจะบั๊กๆ เอ๋อๆ นิดหนึ่งหน่อยนะครับ Minecraft ภาคไทย 1.14 สุดยอดมาก นะครับ เริ่มจากการตัดไม้ครับ เฮ้ ไม่ใช่ เริ่มจากสร้างบ้านนะครับ โอ้โห เสียงระเบิดมาแต่ไหน โอ้ มาครับ เราจะสร้างบ้านต่อ มาครับ เริ่มได้ครับ มาครับ เริ่มจากสร้างบ้าน เป็นบ้านไม้แล้วกันครับ ไม่มีอะไรมาก เพื่อนมาวางกล่องคราฟในบ้านได้นะ นี่ครับ โอ้ มาครับ โอ้ บั๊กแล้วท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ บ้านไม่ได้ดีอะไรหรอกครับ ไปปีนเล่นอีก อะไรสร้าง อ๋อ เปลี่ยนใหม่แล้ว สร้างบ้านต้นไม้ดีกว่านะครับ ผมขอเปลี่ยนใหม่นะครับ ไปสร้างบ้านต้นไม้ครับ เพื่อนๆ เปลี่ยนทุบกล่องคราฟออกเด้อ จะสร้างบ้านต้นไม้ เฮ้ย อย่าเพิ่งทุบกล่องคราฟ เพราะว่าเดี๋ยวจะคราฟบันไดก่อน จะคราฟบันได จะได้ปีน ออก ออก ไปตรงอื่นก่อน มาครับ ขุดบล็อกไม้อะไร โห เสียงระเบิด มีงานศพครับ ถ่ายทำตอนงานศพ เดี๋ยว EP ต่อไปหน้าๆ เดี๋ยวผมจะมาพาเล่น Toilet Tower Defense ครับ มันอัปเดตแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเล่นและเก็บหัวใจกันนะครับ มันกิจกรรมให้ คือพวกเราเล่นด่าน ถ้าพวกเราชนะ มันจะเอาหัวใจให้ และถ้าได้ 200 หัวใจ พวกเราสามารถเอาไปสุ่มได้หนึ่งกล่องนะครับ โอเคครับ